สำหรับใครที่มีกองทุน LTF นะแล้วกำลังคิดว่าจะโยกเงินนะฮะมาอยู่ที่กองทุน THAI ESGX หรือเปล่าครับวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะฮะก็ เบื้องต้นนะผมก็ได้รับ requirement มาจากลูกค้าท่านหนึ่งนะก็คือเขาเนี่ยมีกองทุน LTF เดิมนะแล้วก็ ต้องการที่จะปรับพอร์ตนะซึ่งอย่างแรกที่ผมจะดูนะก็คือตัว performance นะว่าปัจจุบันเนี่ย performance เป็นยังไง หรือว่าสไตล์การลงทุนของเขาเป็นยังไง ส่วนเงื่อนไขในการปรับปรุงนะก็สามารถอ่านได้ที่ตรงนี้นะหรือว่าพิมพ์รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะทางเว็บ Phenomena ของเรานะก็มีทำข้อมูลไว้ค่อนข้างครบเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวกองทุน THAI ESGX เนี่ยฮะก็หลักๆแล้วก็จะมีเป็นกองทุนผสมนะหรือว่าเป็นหุ้นไทยล้วนก็ตามนะหรือว่าเป็นพวกกองทุน ผสมกับหุ้นต่างประเทศด้วยเช่นกันนะก็คือตามตารางนี้เลยนะฮะ ถ้าเกิดใครที่ถือกองทุนเดิมอยู่แล้ว LTF เดิมนะอย่างแรกเลยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้โฟกัสนะก็อาจจะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมในการจัดการนะเพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถลดต้นทุนในตรงนี้ได้ในระยะยาวเนี่ยก็มีโอกาสที่พอร์ตของเราจะมีโอกาสเติบโตมากกว่านะเพราะว่า เออก็ต้องยอมรับตามตรงนะส่วนตัวผมค่อนข้างชอบกองทุนที่เป็นแนว passive มากกว่านะเพราะว่า กองทุนในไทยนะ active ปัจจุบันนะยังไม่ได้มีตัวไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะมันเลยทำให้ความความเสี่ยงในการที่เราเลือกกองทุน active อะก็มีโอกาสที่จะ เออไม่ happy กับตัว performance แล้วกันนะแต่ว่าด้วยจะด้วยที่ว่าตัวกองทุนนี้เป็นกองทุนใหม่นะเราก็อาจจะไปตัดสินกันไม่ได้นะหรือว่าผลตอบแทนในอดีตนะไม่ได้การันตีถึงในอนาคตนะเราก็ต้องติดตามกันดูต่อไปนะ ก็จะเห็นนะจากตารางนี้เลยมีตัวกองทุนค่อนข้างเยอะเลย มีตั้งแต่ตัวที่เป็นหุ้นร้อยนะเนี่ยหุ้น Active ร้อยหรือว่าเป็น Passive ร้อยก็ตามนะหรือว่าที่เป็นผสมนะเจ็ดสิบ สามสิบนะก็คือจะเป็นหุ้นกับตัวตราสารหนี้ต่างๆนะแล้วก็จะมีในส่วนของปันผลหรือไม่ปันผลนะแล้วก็จะเป็นตัวของค่าธรรมเนียมนะ ทีนี้ผมก็ไปทำการบ้านมาให้แล้วนะ ก็ ตัวกองที่ผมสนใจนะฮะก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะอย่างแรกเลยนะตัวกองทุนที่ลูกค้าผมถืออยู่นะก็คือตัว บี ที LTF นะซึ่งค่าธรรมเนียมของมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะสิ่งแรกที่ผมโฟกัสนะก็คือจะหาตัวที่ค่าธรรมเนียมต่ำกว่านะก็จะเป็นตัว สี่ อันบนนะซึ่งสไตล์การลงทุนจะยังเป็นเหมือนเดิมนะก็คือเป็นหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวตราสารหนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งก็จะตอบโจทย์เกี่ยวกับตัวเอ่อความเสี่ยงของนักลงทุนที่ยอมรับได้นะส่วนอีกสองกองนะที่ผมสนใจเป็นพิเศษนะก็คือสำหรับใครที่รับความผันผวนได้หน่อยนะก็จะดูเป็นตัวหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับหุ้นนอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองอันล่างก็ได้นะซึ่งสองอันล่างนะสิ่งที่มันต่างจริงๆนะก็คืออันบนนะถ้าลงท้ายด้วย U นะก็คือไปลงทุนในอเมริกานะก็จะเป็นตัว Mega สิบนะฮะก็ตัว Big Market Cap สิบตัวแรกนะของหุ้นอเมริกาเลยหรือว่าใครเริ่มเบื่ออเมริกานะอยากไปจีนนะจีนปัจจุบันหุ้นยังค่อนข้างถูกนะก็อาจจะเป็นตัวด้านล่างนะที่ลงท้ายด้วยตัว C แทนนะ Mega แล้วก็ ที เอ็กซ์ แปดศูนย์ ยี่สิบ ซี นะ ซึ่งค่าธรรมเนียมนะก็จะเพิ่มสูงขึ้นมาหน่อยนะจะเป็น หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนอันบนนะก็จะดู passive ลงมาเลยนะก็คือ ศูนย์ จุดกว่าๆเองนะ ทีนี้เรามาดูเปรียบเทียบกันดีกว่านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นของทางเว็บ Phenomena เลยนะครับก็เอาตัวหนึ่ง week ล่าสุดแล้วกันนะ เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้ถ้าไป สิบ ปีนะ เนื่องจากว่าตัว LTF เดิมนะมันมีข้อมูลนะก็จะเห็นนะ อันนี้คือล้อมากับตัวราคาดัชนีเซ็ตไทยเลยนะ แต่ว่าจะย่อน้อยลงมากว่าหน่อยฮะเพราะว่าเราถือตัวตราสารหนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่ถ้าอยากดูให้ครบนะก็เอามาดูแค่หนึ่ง week ล่าสุดแล้วกันนะ ก็จะเห็นนะว่า performance แต่ละตัวเป็นยังไงนะ อย่างของหุ้นร้อยนะ อันนี้คือหุ้นไทย แปดสิบ แล้วก็หุ้นอเมริกา ยี่สิบ นะ กับหุ้นไทย แปดสิบ หุ้นอเมริกา เอ้ย หุ้นจีน ยี่สิบ นะ ก็จะเห็นนะฮะว่าความผันผวนก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะ เพราะว่า ผลตอบแทนเนี่ยก็ติดลบแรงกว่าเพื่อนๆเลยนะฮะ แต่ก็ต้องมาดูกันยาวๆนะ เนื่องจากการลงทุนเป็นการลงทุนระยะยาวนะ อันนี้จะเป็นกองเดิมของลูกค้านะ จ่ายมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะ ในเว็บ Phenomena ของเราก็มีตัวข้อมูลค่อนข้างครบเลยถ้าเกิดใครสนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอ่อพอร์ตการลงทุนนะว่าไปลงทุนอะไรบ้างนะ ซึ่งอันนี้ยังไม่มีการอัปเดตนะ เพราะใน Fund Fact อันนี้ก็ยังไม่ได้มีการ ไอ พี โอ นะ ก็กำลังรอให้ถ้าเกิดใครสนใจนะ ก็สามารถจับจองกันได้นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อกองทุนที่ผมสนใจเป็นพิเศษแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าธรรมเนียมนะ อืม โอเค แล้วถ้าเกิดใครนะที่ต้องการคำแนะนำด้านการปรับพอร์ตการลงทุนนะ หรือว่าลดหย่อนภาษีซื้อกองทุนซื้อประกันนะ สามารถแอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้นะ ก็จะมีผมและทีมงานนะคอยให้คำแนะนำนะ หรือว่าถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานได้นะ หรือว่าถ้าเกิดมีคำถามสงสัยตรงไหนนะ ก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันนะ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ